88FISHINGCAMP ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นรอก OLYMPIC DOHZUKI 500 นะครับผม OLYMPIC DOHZUKI 500 นะครับ เป็นรอก bait ขนาดใหญ่ใหญ่ประมาณ 4O นะครับ ตัวนี้ประมาณ 4O นะฮะ ไม่มีเบรกนะครับ ไม่มีเบรก ไม่มีคลิกเสียง ไม่มีตัวเกียร์ แล้วเอาไว้ทำอะไรนะครับ เอาไว้อัดอย่างเดียวนะครับ พวกนี้เอาไว้อัดอย่างเดียวนะครับ เปิดหน้ารอกตรงนี้นะครับ ดันลงแบบนี้นะครับ นี่เปิดหน้ารอกได้แล้วนะครับ เวลานั้นก็สับขึ้นนะครับ มันก็จะขึ้นมาทันที นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวกันตีกลับนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยกันตีกลับ หมุนเดินหน้าถอยหลังได้สบายเลยนะครับผม เปิดไว้ก็จะมีเสียงกันตีกลับแบบนี้นะครับ เพราะว่ายังเป็นหัวนกกระจอกอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นงาน Japan นะครับ Made in Japan นะครับ Olympic ส่วนใหญ่เป็นของ Japan นะครับ นี่นะครับ เปิดหน้ารอกสับนะ พวกนี้อันนี้ก็เอาไว้ตั้งคอน spool นะครับ ตั้งหน่วงตั้งคอน spool ความลื่นอะไรพวกนี้นะครับผม service ก็หยอดน้ำมันได้แบบของเพนนะครับ แบบนี้ ไอ้ตัวนี้ขา ตรงนี้นะครับ มันสามารถพับเก็บได้แบบนี้ เห็นไหมครับ พับเก็บเข้ามาได้นะ ถ้าแบบไม่อยากให้มันเกะกะนะครับ แล้วก็กางออกก็ง่ายง่ายมากนะครับ แค่หมุนนี่ก็กางออกแล้วนะครับ แล้วก็หมุนมันล็อกแบบนี้ นะครับ แขนหมุนอย่างเดียวนะ หมุนในนี้ก็คือหมุนแขนออกได้เลยนะฮะนี่ถ้าเราจับ spool ไว้นะ ตัวนี้ใช้ยังไงก็คือเอาไว้อัดอย่างเดียวนะครับ ถ้าแบบตกปลาที่แบบไม่ต้องการให้ปลามันออกนะครับผม ถ้าปลามันกินแล้วนะครับ ดึงมันขึ้นมาอย่างเดียว สาวขึ้นมาอย่างเดียวนะครับผม นะ ก็รอกก็พร้อมใช้งานนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ หมุนลื่นดูแลง่ายพวกนี้ไม่ยุ่งยากนะครับ ระบบเบรกไม่มีก็ไม่ต้องกังวลนะฮะ อัดใช้ไปอย่างเดียวนะครับ แล้วที่สำคัญราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพง